สวั
สวัส
สดีค่ะ
ดี ค่ะ
คุณครูเกียร์นะคะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงยาวินฟันจันแสนชื่อชื่อนางดานินค่ะ
เก่งมากเลย ผมชื่อเด็กชายอะไรคะ
ผมชื่อเด็กชายก้องเพชรครับ ผมชื่อว่า
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อ นางก้องภพ
ครับ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมานำเสนอนะคะ กิจกรรมวงจรชีวิตของไก่และเต่าทะเลนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มจากวงจรชีวิตของเต่าทะเลก่อนเลยนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะมีบัตรภาพนะคะให้น้องรันนิ่งบอกครูเกียวหน่อยนะคะ ว่ามีบัตรภาพอะไรบ้างเอ่ย อันนี้คืออะไรคะ
เต่า
เต่าทะเล
เต่าทะเล
ต่อไปค่ะลูกอันนี้อะไรคะ
ไข่
ต่อไปค่ะ
ลูกเต่าระยะฟัด
ต่อไปค่ะ
ลูกเต่า
เก่งมากเลย ต่อไปนะคะ น้องรันนิ่ง น้องรันนิ่งช่วยบอกครูเกียร์หน่อยค่ะ ก่อนที่นะ ก่อนที่จะมาเป็นเต่าทะเล อันดับแรกเขาเป็นอะไรก่อนคะ เป็นอะไรคะ
ไข
อ่า
่
น้องรันนิ่งมาวางตรงนี้เลยค่ะลูก อ่า ได้ไหมคะ อ่าครูเกียร์ช่วยนะ เป็นไข่เสร็จแล้วเป็นอะไรต่อคะ อะไรเอ่ยคะลูก
ลูกเต่าระยะฟัด
อ่า ต่อไปค่ะ เป็นอะไรคะ
ลูกเต่า
ลูกเต่าเก่งมากเลย ต่อไปค่ะ
เต่าทะเล
เก่งมากเลย ค่ะ ต่อไปนะคะ น้องรันนิ่ง คุณครูมีโมเดลของเต่าทะเลนะคะ คุณครูจะมาให้น้องรันนิ่งลองสัมผัสจับดูสิคะ อ่า รันนิ่งลองสัมผัสดูสิคะ อ่า ต่อไปนะคะ น้องรันนิ่งช่วยวางให้ครูเกียร์หน่อยค่ะลูกว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นเต่าทะเล อันแรกเป็นอะไรก่อนคะ อะไรเอ่ยคะลูก
ไข่
อ่า น้องวางให้ครูเกียร์หน่อย ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นไข่แล้วเป็นอะไรนะ
ลูกเต่าระยะฟัด
เก่งมากเลย ต่อไปค่ะลูก ลูกเต่าระยะฟักเสร็จแล้วเป็น
ลูกเต่า
ลูกเต่า ค่ะ และสุดท้ายเป็นอะไรคะ
เต่าทะเล
อ่า เต่าทะเล เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวงจรของไก่นะคะ น้องก้องครับ น้องก้องช่วยบอกครูเกียวหน่อยนะครับลูก อ่า มีอะไร บ้างเอ่ย อันนี้อะไรครับ
ตัวอ่อน
เก่งมากครับ ต่อไปครับลูก
ไข่
เก่งมากเลย ต่อไปครับ
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ ต่อไปครับ
ไก่
อ่าค่ะต่อไปนะคะ น้องก้องครับ น้องก้องช่วยบอกครูเกียวหน่อยนะครับลูก ก่อนที่จะเป็นไก่ อันดับแรกเป็นอะไรก่อนนะ อันนี้ต้องมีภาพอ่า
ไข่
ไข่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ครับ อ่า น้องก้องหยิบภาพก่อนครับ หยิบภาพอันนี้ลูก อ่า เอามาวางไว้ตรงนี้นะ อ่า เป็นไข่ ต่อไปเป็นอะไรต่อครับลูก เป็นไข่แล้วเป็นอะไรครับ อ่า
ตัวอ่อน
ตัวอ่อน ต่อไปเป็นอะไรครับ
ลูกเจี๊ยบ
อ่า น้องวางตรงนี้เลยครับ ลูกเจี๊ยบ ต่อไปเป็นอะไรครับ
ไข่
เก่งไก่หรือเปล่านะ
ไก่
อ่า
ไก่ไก่ไก่
เป็นไก่
ไก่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 
โอเคครับ
ไก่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 
อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูมีโมเดลของไก่นะครับลูก เดี๋ยวให้น้องก้องนะครับ อ่า สัมผัสให้คุณเกียร์หน่อยว่า ก่อนที่จะเป็นไก่เขาจะเป็นอะไรมาก่อนบ้าง ต่อไปนะครับลูก น้องก้องช่วยเรียงลำดับให้คุณเกียร์หน่อยครับลูกว่า ก่อนที่จะเป็นไก่เป็นอะไรก่อนนะ อะไรครับ
ไข่
อ่า น้องเอาวางเลยครับลูก วาง วางตรงไข่เลย ครับ ต่อไปครับลูกเป็นไข่แล้วเขาเป็นอะไรนะ เป็นอะไรเอ่ย อะไรครับ
ลูกเจี๊ยบ
อ่า ใช่เลย เป็นอะไรครับ ตัว
ลูกอ่อน
อ่า ตัวอ่อน เก่งมากครับ ตัวอ่อนเสร็จแล้ว เป็นอะไรต่อครับ เป็นอะไรต่อ
ลูกเจี๊ยบ
อ่า ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเสร็จแล้วเป็นอะไรนะครับ
ไข่
อ่า อะไรนะ
ไก่
อ่า เป็นไก่ เก่งมากเลย ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการนำเสนอวงจรชีวิตของเต่าทะเลนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูเกียร์ น้องลันนิ่ง และน้องก้องนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆพนมมือค่ะ พี่ก้อง น้องลันนิ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย